สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมและผ่านทางช่อง YouTube รัฐธรรมทีมบิวดิ้ง ว่าด้วยเรื่องของเงินชราภาพเป็นหนึ่งสิทธิ์จากสำนักงานประกันสังคม มีคำถามหลายประเด็นมากๆแล้วส่วนใหญ่ ที่ถามขึ้นมา ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในกรณีที่รับเงินกรณีว่างงานก่อนหน้าที่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ กรณี รับเงินทดแทนการขาดรายได้ที่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ และเมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เงินตรงนี้ เงินที่เคยได้รับก่อนที่จะรับเงินชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพนั้น ประกันสังคมจะหัก ยอดจำนวนเงินที่ได้รับมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเงินว่างงาน บางคนได้รับเต็มจำนวน 45,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ บางคนได้รับ 30,000 บาท แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เงินที่ประกันสังคมใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาล เป็นหลายหมื่นบาท เกิดคำถาม จากผู้ประกันตนเกิดคำถามจากท่านผู้ชมท่านฟัง ในกรณีที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่เคยส่งเงินสมทบก่อนหน้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 พ้นสภาพลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เมื่อถึงคราวรับเงินกรณีชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ประกันสังคมจะถูก หัก เงินกรณีว่างงานประกันสังคมจะหักเงินกรณีว่างงาน จะหักเงินทดแทนการขาดรายได้ จะหักเงินค่ารักษาพยาบาลก่อนหน้านั้น เอามาลบกับจำนวนเงินบำเหน็จชราภาพเอามาลบกับจำนวนเงินบำนาญชราภาพหรือไม่ ไม่นะครับ ไม่มีการ ลบกลบหนี้ เงินก่อนหน้านั้นไม่ว่าท่านจะรับเงิน กรณี ว่างงาน ไม่ว่าท่านจะรับเงินกรณี ทดแทนการขาดรายได้หรือแม้กระทั่ง ท่านรับเงิน การรักษาพยาบาล จากสำนักงานประกันสังคม ไม่มีการนำมาหักลบ กับเงินกรณีว่างงาน กับเงินกรณีบำเหน็จบำนาญชราภาพ ทำไมไม่มีการมาหักลบ ก็เพราะว่าท่านอย่าลืมนะครับ สัดส่วนการ หักเงินสมทบประกันสังคม 5% เขาแบ่งสัดส่วนย่อยเป็น 3 ก้อน เขาแบ่งสัดส่วนย่อยเป็น 3 นะครับ ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 1.5% เป็นเงินนะครับ ใช้บริหารจัดการเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิต เห็นไหมครับ ไม่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพ เงินกรณีว่างงานก็หักจาก 5% คือ 0.5% ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเงินกรณีชราภาพ ส่วนเงินกรณีชราภาพ ก็หักจาก 5% ก็เท่ากับ 3% นั่นเอง จึงไม่เกี่ยวข้องกับ เงินที่ท่านได้รับก่อนหน้านั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินกรณีว่างงาน ไม่ว่าจะเป็นเงินกรณีว่างงานถูกเลิกจ้าง เงินกรณีว่างงานลาออกเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเงินการรักษาพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคม เอา มาให้ท่านรักษาที่โรงพยาบาล ไม่เกี่ยวข้องกันเลย นะครับ เคลียร์ชัดนะครับสำหรับ การหักลบกลบหนี้กับเงินชราภาพไม่มี หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ